คนรวยมักไม่โกรธ รู้ไหมเพราะอะไร คนรวยนั้นเขาอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูง เขาดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดเงินทองเข้ามา เขาอยู่ในโหมดของการขอบคุณและความรักความเมตตา เขาอยู่ในโหมดของการให้ คนที่อยู่ในความถี่หรือ vibration ที่สูงแบบนี้ สิ่งหนึ่งคือมันจะอยู่กันไม่ได้กับพลังงานของความโกรธที่เป็นความถี่ที่ต่ำกว่า เน้นย้ำนะครับความโกรธความหงุดหงิดเขามีเหมือนกัน แต่เขาสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เร็วขึ้นได้ ความโกรธความหงุดหงิดนั้นเป็นคลื่นความถี่ที่ต่ำที่เขาจะฉุดรั้งเราไว้ เหมือนเป็นตุ้มเหล็กที่คอยถ่วงขาเราไว้ ไม่ให้เราสามารถที่จะลอยขึ้นมาสู่ความสำเร็จได้ พลังงานของความสำเร็จนั้นเป็นพลังงานที่เบาสบาย เป็นพลังงานของความรักความเมตตาที่เหมือนกับจะลอยได้ขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นการที่คนเราจะประสบความสำเร็จ เราอยากจะอยู่ในอารมณ์ของการขอบคุณความรักความเมตตา ถ้าคุณอยากจะรวย คุณจะต้องยกระดับพลังงานของคุณขึ้นมา ให้คุณนั้นอยู่ในระดับพลังงานที่สูงขึ้นของความรักความเมตตาความสำเร็จการขอบคุณ และทิ้งพลังงานเดิมๆของความหงุดหงิดความโกรธความขี้อิจฉาทิ้งซะ ลองสังเกตดูนะครับ ลองทำดูนะครับ กับการที่เปลี่ยนตัวเองจากหงุดหงิดจับตัวเองได้ เปลี่ยนมาเป็นขอบคุณซะ ว่าเขานั้นกำลังชี้ให้เห็นว่าคุณนั้นมีจุดอ่อนอะไรอยู่บ้าง ที่คุณนั้นต้องปรับปรุงและพัฒนาเพื่อให้คุณนั้นประสบความสำเร็จสูงขึ้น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  ลองดูนะครับกับพลังงานใหม่นี้